ผ้าคลุมไหล่ สีนาวา ย้อมจากดินภูเขาไฟ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเครือญาติรัตนศูนย์ ทอผ้าอยู่ที่ตั้งหมู่ที่2ตำบลบึงบูรพ์ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ก่อนสิได้มาทอผ้ากะแต่ก่อนกะเฮ็ดนานั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดนาหลังจากเฮ็ดนาแล้ว เฮากะเวลาว่างเฮาก็เลยมาทอผ้า ทอผ้าแต่ก่อนก็อยู่บ้านค่ะ พอดีอยู่บ้านแล้วก็ มีผู้เฒ่าเพิ่นมาตั้งกลุ่มก็เลยมาอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ ก็เลยได้ที่ตั้งอยู่ หมู่2นี่ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่40คน
ค่ะ เริ่มต้นคือการกวักไหมค่ะ กวักแล้วก็สิไปเข้าอันนี้ไปคนเป็นเครือ คนเครือแล้วก็สิมาย้อมแล้วปั่นใส่หลอดไปทอ นี่คือการเฮ็ดไอ้ทอลายลูกแก้วที่โดยบ่ได้มัดหมี่ ย้อมสีไปตามเอาเลยจ้ะ ผ้าลายลูกแก้วแล้วแต่สิมักว่าชอบสีหยัง การย้อม การคนทอ ก็ตามใจชอบหรือตามออเดอร์สั่ง สั่งสีใดก็เฮ็ดตามออเดอร์จ้า
ผ้าไหมเฮามีทั้งผ้ามัดหมี่ มีทั้งผ้าลายลูกแก้ว ผ้าคลุมไหล่ ผ้าสโลง ผ้าขาวม้า
ตัวนี้นี่เฮามัดลำเดียวแม่นบ่ มัดลำเดียวแล้วบาดเฮาสิมามัดเป็นกระจับเฮาก็เอิ้นบักมีกระจับขา นี่จ้ะบาดนี้เฮาก็สิมามัดลำเดียวจั่งซี้ มัดลำเดียวจั่งซี้บาด เฮาก็สิมามัดอีกสามลำสามลำนี่มันก็สิเป็นบักจับขาจ้ะ
ขาก็สิออกคือจั่งซี้
ค่ะ ขามันสิออกแบบตัวนั้นแบบคมหาขาน่ะค่ะ
ซิ่นไหมลายมัดหมี่ สานตะกร้อ
เฮาทอแล้วเฮาก็ขายอยู่ในที่ตั้งนี่ล่ะค่ะขายอยู่นี่ ถ้ามีแขกมา หรือว่าต่าง จังหวัดเพิ่นมี จัดงานเพิ่นให้ไปขายทางจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นให้ไปขายเฮาก็ไปขาย ถ้าสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์ 0917613909